ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเหรียญ Ethereum นะครับผมหรือว่า ETH นะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยก็ลองเข้ามาทำดูได้นะครับทำได้ฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะแนบไปให้นะครับผมสำหรับแอปนี้ก็เป็นแอปใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาสอนขั้นตอนการสมัคร แล้วก็ขั้นตอนการใช้งานนะครับกระเป๋าที่รองรับจากแอปนี้ก็คือกระเป๋า Coinbase นะครับใครที่ยังไม่ได้สมัคร Coinbase เนี่ยก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะแนบไว้ให้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวแอปก่อนเลยนะครับสำหรับแอปนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับชื่อแอปนะครับในส่วนของ Android นะในส่วนของ iOS เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถเล่นได้หรือเปล่านะครับเรามาดูที่รีวิวก่อนเลยนะครับรีวิวนะครับว่ามีคนรีวิวหรือเปล่านะครับจ่ายจริงนะครับต้องมีกระเป๋า Coinbase นะครับแต่บางครั้งคะแนนก็ไม่ขึ้นนะครับบางครั้งก็ ขึ้นไม่ครบนะครับทั้งที่ดูโฆษณาตามระยะเวลากำหนดแล้วแก้ไขด่วนอันนี้เขาได้ชี้แจงมานะครับ อ่าลืม ต้องมีกระเป๋า Coinbase ก่อนนะจะได้เงินเข้ามา อ่านิดหน่อยทันทีเลยนะครับตกใจเลยแฮะ ให้ก่อนเลยไม่ต้องทำอะไรรหัสแนะนำตามนี้นะครับก็ถอนปุ๊บจ่ายปั๊บเร็วมากนะครับมาเก็บกันเยอะ นะแล้วอย่าลืมใส่รหัสด้วยนะครับนี่เลยนะครับตามที่เขารีวิวนะครับก็แอปนี้จ่ายเงินจริงแล้วก็จ่ายเร็วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณจะต้องมีกระเป๋า Coinbase ในการรับเงินนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนการสมัครกันเลยนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับให้เรากดโอเคนะครับถ้ามือถือใครขึ้นแจ้งว่าอนุญาตก็ให้เรากดคำว่าอนุญาตนะครับผม รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับผมพอเรามาถึงหน้านี้นะครับก็ให้เราสมัครผ่าน Google ได้เลยนะครับ Google ตรงนี้นะครับผมแนะนำให้เราเลือกเป็น Gmail ที่เราใช้สมัคร กระเป๋า Coinbase นะครับเพราะว่าตอนที่เราถอนเงินเนี่ยมันจะทำการลิงก์กระเป๋ากันทันทีนะครับไม่ต้องไปกรอกนะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับให้เรากด next นะครับ รอสักครู่นะครับผม โอเคนะครับพอเรามาถึงหน้านี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับจะมีช่องด้านบนตรงนี้นะครับผมก็ให้เรากรอกรหัสโค้ดก่อนเลยนะครับส่วนรหัสโค้ดนะครับผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือตามนี้นะครับผมอ่ากรอกตามผมเลยนะครับตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แซด สอง ไอ เอ็ม เอช จี นะครับผมแล้วก็กดเซนด้านล่างนะครับ เมื่อเรากรอกเสร็จนะครับช่องตรงนี้นะครับมันจะหายไปนะครับมันจะกรอกได้แค่ครั้งเดียวนะครับกดโอเคนะครับ โอเคเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดขีดด้านบนซ้ายนะครับผมแล้วก็กด next กด exit นะครับผม exit นะ มันก็จะเด้งกลับมาหน้านี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอันนี้นะครับผมได้รับนะครับผม ประมาณหนึ่งซาโตชินะครับที่เราสมัครเมื่อกี้ก็คือเราสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยเงินจะเข้า Coinbase ให้เราเลยทันทีนะครับตามนี้นะครับ ทำไมถึงเงินเข้าทันทีนะครับ ก็เพราะว่าทางแอปเนี่ยเขามีในส่วนของโปรโมชั่นนะครับสำหรับสมัครครั้งแรกนะครับเขาก็จะจ่ายก่อนเลยนะครับหนึ่งซาโตชิก็คือ confirm ได้เลยว่าทางแอปเนี่ยจ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่ใช้อีเมลอื่นนะครับ อาจจะไม่ได้รับนะ เพราะว่า มันไม่ตรงกับอีเมลที่เป็นกระเป๋า Coinbase นะครับ ผมแนะนำให้เราสมัครเป็นอีเมลของ Coinbase ทันทีนะครับ เพราะว่ามันจะได้ลิงก์กระเป๋ากันทันทีนะครับ เงินก็จะได้เข้าไปที่กระเป๋านะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของวิธีการเล่นของแอปนี้กันเลยนะครับ แอปนี้เล่นง่ายมากนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็เพียงแค่เรากดคำว่า go นะครับ เป็นการสุ่มคะแนน สามารถกดต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าเนี่ยมันจำกัดกี่ครั้งต่อวันนะครับ ส่วนใครที่ทำแล้วเคยเล่นแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ว่ามันจำกัดกี่ครั้งต่อวันนะครับ ต่อมานะครับให้เราดูที่ด้านล่างขวามือนะครับ จะมีวงกลมนะครับ มันเขียนคำว่า earn หนึ่งหมื่น นะครับ กดเข้าไป กดโอเคนะครับสำหรับตรงหน้านี้นะครับ จะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามนั่นเองนะครับ ก็เข้ามารับคะแนนเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับผมให้เราดูที่ด้านบนซ้ายมือนะครับ จะมีสามขีดนะ กดเข้าไปนะครับ ตรงหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนั่นเองนะครับ เมื่อเรามีคะแนนครบขั้นต่ำเราก็เข้ามาถอนเงินตรงนี้นะ ตรงนี้รอโฆษณาสักครู่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราให้กดเคลมตรงนี้เลยนะครับ กดเคลมใต้อีเมลของเรานะครับ ตรงนี้จะเป็นการถอนเงินนะครับ อ่าผมมีหนึ่งร้อยสิบ point นะครับ ผมจะลองกดถอนดูนะครับว่ามันจะถอนได้หรือเปล่าว่าขั้นต่ำเนี่ยใช้เท่าไหร่นะครับ ก็คือสามวันถอนได้หนึ่งครั้งตามนี้ได้เลยนะครับ ตามข้อความนี้กดเคลมนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย point นะครับ สี่พันห้าร้อย คะแนนนะครับสำหรับการถอนขั้นต่ำนะครับ เราก็สะสมให้ครบนะครับ เราก็มากดเคลมตรงนี้เพื่อที่จะทำการถอนเงินนะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราดูที่แผ่นด้านบนนะครับ เหมือนกับแฟ้มนะ กดเข้ามานะครับ อันที่สองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการทำแบบสอบถามเหมือนกันนะครับ ก็คืออันเดียวกันนะครับ ตรงวงกลมนะ อันเดียวกันเลยนะครับ ส่วนรูปเปอร์เซ็นต์นะครับ รูปเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับ ผมไม่แนะนำว่า ต้องดาวน์โหลดไหม เพราะว่าการดาวน์โหลดแอปต่างๆเนี่ยมันจะเปลืองพื้นที่ความจำมือถือมากๆนะครับ ใครที่ความจำน้อยก็ไม่ต้องดาวน์โหลดนะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือไม่รู้ว่าดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยเราจะได้รับ point หรือว่าคะแนนหรือเปล่านะครับ ให้เรามาทำในส่วนของ Survey ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของแบบสอบถามให้เราทำนะครับ เราลองเข้ามาทำดูได้นะครับเนี่ยทำแบบสำรวจนะครับ ได้รับคะแนนนะครับ ก็ลองเข้ามาทำดู Mobile App นะครับ เป็นการติดตั้งดาวน์โหลดแอปนะครับ ผมไม่แนะนำให้เราดาวน์โหลดนะ มันเปลืองพื้นที่มือถือนะครับ ต่อมานะครับผมมารูปคนนะครับรูปคนเลยนะครับ ด้านบนขวานะครับสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ลองมาแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับ รหัสโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างเลย เข้าไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับ โอเค วิธีการสมัครวิธีการใช้งานของแอปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ในส่วนของแอปนี้